มากันที่เรื่องนี้อีกหนึ่งเรื่องนะฮะเรื่องของเจเจตรินนะฮะกับพี่ปิ่นเก็จมณีเนี่ยแหละต้องบอกว่าคนก็ยังให้ความสนใจกันอยู่นะที่ประเด็นของการหย่ากันของคู่รัก
มีข่าวลือต้องใช้คำว่ามีข่าวลือมีข่าวก็ต้องเธอกล้าพูดชัดๆไหมล่ะ
ดาราดังยุค 90 เนี่ยแหละ ยังลือได้อีกเหรอ มันเป็นข่าวลือแต่ตอนนี้ข้อมูลที่ออกมา support ประเด็นนี้มันเยอะมันหลากหลายด้านมากจริงๆนะฮะ
ก็คือคนก็โยงไปกับพี่เจพี่ปิ่นนั่นแหละเรื่องของคู่รักดารายุค 90 เซ็นใบหย่านะแต่ว่าคือต้องพูดก่อนว่าณถึงตอนนี้ทั้งคู่ก็ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงหรือว่าแถลงข่าวว่าจริงหรือไม่แต่ว่าอย่างที่บอกก็มีหลายๆเหตุการณ์ต่างๆมานะทั้งเรื่องที่อย่างที่บอกไป
ส่งพวงหรีดนะ
พี่ปิ่นส่งพวงหรีดแยกกันไปแสดงความเสียใจการจากไปของคุณแม่ของพี่โบชยาดาแล้วพี่ปิ่นกลับไปใช้นามสกุลพี่ชัยรณรงค์สงครามซึ่งเป็นนามสกุลเดิมก่อนแต่งงานแล้วก็มีคนชาวโซเชียลนี่ก็
คุณแม่ เก่ง
สรรหานะ คือเขาก็เห็นว่าพี่เจกับพี่ปิ่นน่ะเขาไม่ได้ follow Instagram กันแล้วด้วย
เพราะก่อนหน้านี้ยังมีไปเม้นกันบ้างใช่ไหมฮะแต่ไม่กี่วันที่ผ่านมาเอ้าเขา unfollow กันแล้วนะฮะล่าสุดเมื่อวันที่2เมษายนที่ผ่านมาอีกพี่ปิ่นเขาก็โพสต์ใน Instagram นี่แหละมันก็คือหลายๆโพสต์มันก็ยิ่งตอกย้ำกับข่าวที่เกิดขึ้นอีกนะฮะอย่างโพสต์ล่าสุดเนี่ยฮะเมื่อวันที่2เมษายน
ค่ะ เป็นภาพลูกชายคนเล็กน้องเจ้าหมุดเจ้าสมุดพร้อมเขียนแคปชั่นสุดซึ้งว่ามากอดกันแม่รออยู่ครับแล้วก็โพสต์ต่ออีกในวันที่ 3 เมษายนพี่ปิ่นเนี่ยโพสต์คลิปใน IG Story เป็นภาพมุมในบ้านพร้อมกับแคปชั่นบอกคิดถึงบ้านบอกว่า missing home แล้วก็อีกโพสต์ก็เป็นภาพห้องนอนเขียนแคปชั่นว่า missing my room พร้อมอีโมจิหน้าเศร้าก็อ้าวยังไงอะ
โพสต์มาขนาดนี้คิดถึงบ้านคิดถึงบ้านคิดถึงห้องนอนนะฮะ
ทำไมคิดถึงบ้านคิดถึงห้องอะ ส่วนฝั่งพี่เจ เมื่อวานนี้ก็โพสต์ภาพคิวงานเดือนเมษายนที่คิวงานแน่นเอียดเลยพร้อมเขียนข้อความถึงลูกๆบอกว่า2คนเรียนจบอังกฤษแล้วเหลืออีก1คนหายใจลึกๆแล้วโดดขึ้นเวทีทำหน้าที่ให้ดีที่สุด #เจเจตริน #God knows นะคะ
มันก็
ก็มีอะไรออกมาให้คนแบบว่า
ปกติไหม มันก็ไม่
เอ๊ะอะ
ปกตินะที่แบบเฮ้ยเขาจะมาโพสต์อย่างนี้เหรอเพราะก่อนหน้านี้ไม่เห็นมีโพสต์ในลักษณะนี้เลยอย่างเงี้ยแล้วอย่างโดยเฉพาะโพสต์ของคุณปิ่นเนี่ยที่คิดถึงบ้านคิดถึงห้องนอนตัวเองนี่แหละฮะ
อะไรอย่างนี้ แล้วก็มักจะมีโพสต์ซึ้งๆถึงลูกหรือรอยสักต่างๆอะไรอย่างเงี้ยที่เพิ่งไปสักกลางหลังมาเป็นชื่อลูกชายทั้ง3คนอะไรต่างๆนะก็ รอฟังจากปากเจ้าตัวดีกว่าเนาะพี่เจเหมือนจะมีแถลงข่าวงานคอนเสิร์ตอีกปะ
มีวันนี้นะฮะ Y2K แต่ไม่แน่ใจพี่เจไปหรือเปล่า
ไป